บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า Watcharaphong Su 140 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของพระเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรด โปรดจงบันดาลให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอันตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราสมุนิราชสาสุนันตุสังฆโมคทังสาเกกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตารุวนะหะคะเนเคหวันทุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาลทลวิสเมยะคคันทัพพนากาตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโรอยัมปทันตาธัมมสวนากาโรอยัมปทันตาธัมมสนมกาโรอยัมปทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรังอัญญังบุตโตเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพดานาทิเมสรังอัญญังธัมโมเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพดานาทิเมสรังอัญญังสังโฆเมสรังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพดาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพพปานินางปุเรตวะปรามิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวะปรามิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมเอ่อเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางปุเรตวะปรามิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตตุสมิงมหาปเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติมัจจมหิตมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจะอัตโขจาตุนังสตาวาสกายิกานังเนวานังเอตตะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิงปจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสีจโรคทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตัง ปฏิตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจายันนูนมยัมปิเยนะภควาเยเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันเกปัจเจกคาถาภาเสยามาเตียตโคตาเทวตา เสยถาปินามภารวาปุริโสสัมมันติตังวาปาหังปัสสาเรยาปัสสาริตังวาปาหังสัมมินเชยา เอวเมวสุทาวาเสสุเดเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังอติตาโกเอก กาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสีมหาสมโยภวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังการเตียตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสีตัตระปิขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสารถีวเนตานิขเหตวาอินทริยานิรคันติบัติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินหีลังโอหาจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจุกุมตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสีเยเกจิ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาปาสีเชตวากีลังเชตวาปริคังอินขีลังโอหจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสู นาคาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอาปาสี เยเกจิพุทธังสนังกตา เสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายาปริปุเรสันติติอัตโขภควาปิคุ ภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุ สุเทวตาสานิปติตาโหนติถาคตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิยาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีติ เทเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังโสนาถาสาธุกังมานะสิกโลทาถาภาสิสามีติเอวมเตติโขติภิกขุภควโตปัจจสสุภวาเอตัทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยะถาภุมาตถาสิตายติตาคิรกพลังปิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลีนา โลมาหังสาปิสัมมุโน โอทาตมนัสสาสุธาปิปสานมนาวิลาปิญโยมตตตายตวานาเนกากัปปิลวัตเวตโตมันติยสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายะภิกันตาเทวชนะเตภิกโบเตจะอาตาปมะกรุงสวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุหุยานังอมนุสานันทสนังอเปเกสตมัตตคุงอสาสังอัตสัตปดิงสัตตังเอเกสัสานัง อมนุสานามาตังสูงอเปเกนันตมัตตคุงทิสาสัพพาพุทธาหุงตจะสัพพาปัญญาโยสุตบานจักมาตโตมันติยสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายะภิกันตาเทวชนะเตภิกโบ เยวหังกิติสามีเขระหิอนุปุสโสสตสัตตะสหัสสาโหยกาภุมากบลตวะอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตสัสโนมทามานาภิกามุมิกุนังสัพพิวนังสัสสะสาเหมวตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตสัสโนมทามานาภิกามุมิกุนังสัมมิติงวะนัง สาตากิลาติสหัสสายาคานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสิโนโมทามานาภิกามุมิกุนังสัมมิติวนังอิเจเตโสรสะสะสายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุมิกุนังสัมมิติวนังเปสามิตามันตสตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุมิกุนังสัมมิติวนังคุมพิโรราชกิโกเวปุระสานเวสนางพิญโยนังสตาสาสังยาคานังปริยุปัสสติคุมพิโรราชกิโกโพปะคาสัมมิติวนังปุณมันติสังราชาทัตตาระโตปสาสติคันธามันคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสโสหุตาปิสัพโพอิทนามามาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสโน โมทามานาภิกรรมภิกุนังสัมปติวนังทักขินันติสังราชาวิโร วิดูโหตปสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสโสหุตาปิสัพโพอิทนามามาปราอิทิมันโต ชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกรรมภิกุนังสัมปติวนังปัจฉิมันติสังราชาวิโรปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสโสหุตาปิสัพโพ อินทามาอินทานามา มหาภระอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมิติวนัง อุตรันติสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิสัพโพอินทานามามาภระอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมิติวนังปุริมันติสังทัตตระโตทักขิเนวรุปโคปัจฉิเมรุปโคกุเวโรอุตตอุตรันติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัตถัลละมานาทังสุ วาเนกากปิโลตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอกุมันจามิกาสทามายากุเชนตุเวนเตนตุพิภูตุภูโตสาจันโทกามเสโตจักิมนุคันธุนิคันธุจปานาโทอุปมัญโยเทวสุโตจวาตนิจิตเสโนจักันทโพนรุราชาชาโนสาโพ อากูปัญจเสโขเจวติมปโตสิรวจสาเอติจันเยจราชาโน คันธภาสาราชุพิโนทานามา วิโมทามัน โมทานาโมทามานาอภิกามุงภิภูนังสัมปติวนังอาราคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจกาคามลสาตาระอาคูเวปายากาสายาติพิยมุนาตตารัฐาเจจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหาโนโคโสปะคาสัมปติวนังเยนาคราเจสาสาหรันติทิปาชิกาปฏิกุสจักขูเวหายสาเตมนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอาพยันตถา นาคาราชานุมาสิสุปนโนเขมกาสีพุทโธสันหาอยู่วจาอุปยันตานาคาสุวนาสารณมกังสุพุทธัง หิตาวชิรหัตเถนะสัมพุทธังอภิราสินตาปาตโลวะสวัสเสเตอิทิมันโต ยะสาสิโนกาลคัญชามหามิสมหาสราตนะธนาเวคสาเวปจิตาภาราโชนะมุนะมุจิสาสตันจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนายุตวาปริงเสนังราหุพัทธวุปากมุงสามโยธานิปันเตภิกุนังสามิเตวานัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสรุโมจยสาสาเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวา ยาสาสิโนทัสเตสากยาสเมนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโนวนมันโตยาสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสัมมนุนัง เป็นทูจะเทวาสาธิจะสมาจะทุเวยมาจันโสวิสาเทวาจันทมคุมภรกิวาสุเจสุวิสาเทวาสุริยมากุมภรกินานักตานิปุรกิตวาอาคุมันทวรากาวาสนังวโสเกโถ โสปะคะปุริโตทัสเสเตสราสัทธากายาสเพอนัตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสัมมิติวานัง อาถาคูสาภูเทวาชาลมกิสิกาทิวาริตกาจาโรจาโรชาจอุมาปุปาสีมาสิโนวรุณาสาตมาจาตุตาจเนชกาสุริยะรุจอากูอากูวาสาวเนสิโนทัสเสเตสากยาสเพนานาตวันโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสามิติวานัง สมนามสมนามหาสมนามนุสามสุตมาขีทาปทุจิกาอากูอากูมโนปจิกาอาทัคุหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสากยาสเพนานาตวันโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมินุนัง สุกากรุมหารุณาอากูเวคณาสาสาโอทาตะกายหามโมขะอากูเทวาวิจักนาสตามตาหาราชกามิสกายสัสสิโน ธนยังอาคาปุจุโนโยชิสาอภิวาสติอาเสเตสากยาสเพนานาตวันโนอิทิมันโตจุติมันโนวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมินุวนังเกมิยาตุสายามากตกายสัสสิโนลัมพิตกาลมเสถาโชตินามาจาสวานิมันนรติโนอากูอัตถกูมรินิตา พระเสเตสถากายาสเพนานาตวันโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสามิติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานาตวันโนนามันวะเยนะอาคันทุเยจันเยสัสสิสาสหปวุตจาติมาคีลังคตินัมปทังสวังทาเคโมคารังนาคังจันทังวาสาสิตังสุพรหมาปรมโตอิทิอิทิมอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโส ติโสจะโสปะคะสมิติวนังสาสพามโรกานามหาพมาปริจติอุปปันโนจุติมันโตวิสมังกายโยยสัสสิโส ทัสเสตอิสราคูปเจกวัติวสิโนเตสัญจัปมัจจิโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิเตเตเวสมามะเก พระราเสนาภิกามิปัสสากันสาสามันทิยังเกถากันหาตาปันตาลาเภนะปัทมตโวสมันนาสมัสมตาสมันตาปรินวาเดถาวาโมวุญจิตโกจินังอิติสตามหาเสโนกันหาเสนาเปสติปรินาตลมาหัจจาสรังกตเวนเพลวังยะธาภูสุโกเมโกธนะยันโตสวิชุโกจาตาโสสุปจุภาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจาสัพพังพิญญาโยหิตวะ เนจากกุมารตโตมณีสัทธาสาวเกสาสเนรเตมารเสนาภิกันตา เสวิชานาตภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุเสวาพุทธศาสนังวีตาไดกิปกามุงเลสังโลมัมปิอินยุงสเปวิชิตสังกามาปจติตายสัสสิโนโมนันติสาภูเตหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมหิกาเตเชปสิทธิปสีเทว นารายปรเมสุราสิทธิธัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทาภูตุงคังคาจะสพรหมชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทาธิอุทานี ธานิธานี ทะนาทีนาทีชัยยาชัยยาคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนมรุราชคนละนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทคนาคีปีศาจภูตาการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรกีชัยยะชัยยะสุขีสุธาธานุ นามุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา กายชัยยะจัมปาทินาคกุ คกุละคกุละคันโถชัยยะชัยยะคัชชะคนนาตุรงสุกระภุชงสหพยัคฆา พยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตา ชิตาชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันติ สันตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญภควะภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยาเคชัยยะชัยยะรักขเส สุรภูชเตชา ชัยยะชัยยะพรหม เมนทะทะทะคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปฐวีสัพพังชัยยะชัยยะ อรหันตปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมะเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมสุรักโขชัยยะชัยยะ นาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวรุโนวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกทัตตะ ทัตถาระสะ มหาเทวาสิทธิดาปสะ อาทโยอิอิสิโนสาวกาสัพเพชัยยะรามชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปีพุทธสาริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยโกสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสาริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยโกสยามโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตถาอินทคานามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยามารัสจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมจิตา ชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยามารัสจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมจิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมจิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมจิตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชโยโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเก สีเสปตวิโปกเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุภาปาตังสุตังสุกโนสุมุตโต ตัสสุยิทังพระมจาสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรบันตเตปทากิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหโหทะสห สัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสา วะวราหกาโรคาจุปัทวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาอรหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหรติเชตวเนกอนาคปินติกัสสะอาราเมตัตระโกภควาภิกขุอามันเต สิภิกขโว ติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขโวตถาวคตานังอุปาอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติสัง ตังตถาคโตอภิสัมพุชตวาอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรนติสัพเพสังขาราอนิจจาอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสา ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุปอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติทิวรติวิภชติอุตานีกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโมจะภควตาอิคัมโมจะภควาเอตธัมมเอตมนาเตภิกขุอภควโตภาสิตังอภินันทุนติ สัพเพพัท บทสัพเพ สัพบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาวะขเมยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมมังปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตันถาตตาวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปรุเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้อง ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังครันเตนะมเหเสเนมัตมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันติตังตังเวภัทเทการะโตติสันโตติ สันโตอาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารนะคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้ว ก็เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทาวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุ ทุวังวารนัง ความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสมยามติมมริตพังอวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรมรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยจีรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาอุปาทวยธรรมิโน มีเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมย่อมมี มีมีมีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตาเทวหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวา อัสมิงทาอัสมิงทาเนอธิอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสุขาปมนจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุสุขาปมนจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุสุขาปมนจันตุสัพเพอายาติกา สุขิตาโหนตุสุขาปมนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุสุขาปมนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายา สุขิตาโหนตุสุขาปมนจันตุสัพเพนักขตา สุขิตาโหนตุสุขาปมนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุสุขาปมนจันตุสัพเพสามตินางสามิสามิชันตุโวบทสวดบูชา บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทปฏิชานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตาหินตายิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุภุชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมาตะเรเทราจะมาชานวกาเจภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิกามาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสถชาทาอาราโวตปาปิติปปติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุขาสักโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัจฉราจะปุคาราสังโฆโหปุสังโฆโหตุสมาโควาอัฏฐายจาหิตายจาอัมเหระกัสสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชันโตกาเลตโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสามิตังเม สามิทางเนตุเมตนิงมาตาปิตาจาตรักชังนิจังรังขันตุปุตุกังเอวังธัมเมนราชโนปะชังรักขันตุสัพพดา บทเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจะนิพทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมิหิสัมปดังปุญญสัมปดัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิยาทานังทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพดาภาวนาบิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคาถาบทสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันบันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพันตามิสัพพโส โดยอำนาจ แห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาด ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมง แห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และผู้บูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ